มาถึงความคืบหน้าของการพัฒนาเมืองการบินแล้วก็สนามบินอู่ตะเภากันบ้างนะคะล่าสุดทางด้านบอร์ด EEC ค่ะก็คาดว่าจะสามารถสรุปผลการเจรจาต่อรองผลตอบแทนกับกลุ่ม บีบีเอส ได้ภายในเดือนมีนาคมนี้นะคะซึ่งล่าสุดทางด้านของนายคณิตแสงสุพรรณค่ะเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่าสกพอ.หรือว่า EEC นะคะเปิดเผยว่าได้มีการรายงานความก้าวหน้าในการดำเนินงานโครงการพัฒนาสนามบินอู่ตะเภาและเมืองการบินภาคตะวันออกให้ที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือกพอ.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกพอ.เป็นประธานได้รับทราบว่าคณะกรรมการคัดเลือกพิจารณาข้อเสนอซองที่3คือด้านราคาจากเอกชนที่ผ่านข้อเสนอซองที่2ด้านเทคนิคทั้ง3รายและมีมติให้กลุ่มกิจการร่วมค้า บีบีเอส ที่เสนอเงินประกันรายได้เป็นผลตอบแทนให้ภาครัฐสูงที่สุดเป็นผู้ได้รับการคัดเลือกและเข้าสู่กระบวนการเจรจาเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2563 ทั้งนี้การเจรจาค่ะจะได้ข้อสรุปนะคะภายในมีนาคม 2563 และสามารถเสนอร่างสัญญาที่สำนักงานอัยการสูงสุดพิจารณาให้สกพอ.และครม.พิจารณาได้ภายในเดือนเมษายน 2563 นี้นะคะสำหรับกลุ่มกิจการร่วมค้า บีบีเอส ก็ประกอบไปด้วยบมจ.การบินกรุงเทพค่ะถือหุ้น 45% บมจ. BTS Group Holding ถือหุ้น 35% และบมจ. ซิโนไทย Engineering and Construction ถือหุ้น 20% นะคะโดยมีสนามบินนานาชาตินาริตะนั้นเป็นพันธมิตรค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะและถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดข่าวสารที่น่าสนใจแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ค่ะรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะคะยังมีข่าวสารเด็ดๆรอคุณอยู่อีกเพียบเลยล่ะค่ะ